นี่ต้องแสกอย่างนี้นะ
เงาอะ
แสกยังไงปกติแสกยังไง
เสยเสยเออเสยเสยดีกว่า
เสยมาเลยเสยก็ได้ แต่มันสั้นไงมันจะมันจะเสย
เออ ก็นั่นแหละไม่เป็นไร
มันจะเสยมันจะเสยตรงๆไม่ไป
เออ
มันต้องมีแบบ
เออ
ยกหน้าหน่อย
เออ
มันจะเสยอย่างนี้มันร่วงเห็นไหมอ่า
นะไม่เป็นไร
ต้องเอียงนิดนึง
เออเออ
อ่ะจ้าเอไม่มีผมแล้วจ้าเป็นไงเป็นไงสั้นพอไหม
โอเคโอเค
รอบนี้จะแอบไปตัดอีกไหม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่รู้จะบอกช่างตัดเมื่อก่อนบอกช่างเมื่อช่างตัดยังไงนะ
อืม
บอกว่าช่างตัดยาวไปไปถึงบ้านไปทำยังไง
ยาว ก็เอากรรไกรเล็ม
ทำยังไงเล็มยังไม่พอนี่แทบไม่มีผมเหลือแล้วนะคะทุกคนจะไปแอบเล็มตรงไหน
อืม
อันอันนี้ก็แล้วแต่
เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแฟนเห็นนะเดี๋ยวก็จะต้องนี้เลยล่ะ
ก็ต้องไหน
เขาเห็นน่ะเขาเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะแล้วเออแล้วก็มีเฟซเฟซของพี่ตีอยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อมันจะเด้งไปหาเขา
เออ เออ
แล้วเขาจะว่าอะไร
เออเขาบอกว่าแหมเดี๋ยวนี้เมียเมียฉันลงเฟซแล้วนะเขาว่าอย่างเงี้ย
ลงเฟซเพื่อนเพื่อนว่าไง
เออลงลง
บอกมันเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
เออ เขาบอกว่าเมียฉันเดี๋ยวนี้ลงลงลงเฟซแล้วนะอยู่ร้านทำผมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งไป เขาถามว่าเขาขออนุญาตไหมลงนะ
อืมว่าอย่างเงี้ยบอกเขาเปิดเจอ
แซวกันแซวกัน
เออบอกว่าหมอเป็นไงล่ะสวยไหม
เออ
งามไส้ไหมล่ะ
งามใจไหม
บอกเออเออ
ชอบไม่ชอบไม่รู้ ชอบสั้นๆไม่มีผมให้ตัดเราเด้อตัดไปตัดมาเหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่สามเส้น
อืม เออเขาบอกว่าไปเนี่ยก็บอกให้เขาเอาแบตเตอเลี่ยนเลยนะ
เออปัตเตอร์เลียนไถเลยใช่ไหม
อืม
เอ้ย
นี่แน่
ไม่มีให้ตัดเองละเสร็จแล้ว
ว่า เขาบอกว่า ไม่ชอบมันไม่ชอบไม่ชอบผมยาวแล้วยิ่งร้อนๆอย่างเงี้ยไม่โอ
เขาเอาไปขายที่ตลาด
ปักพอง
คลอง
อืม
จริงๆรางรถไฟเขาก็ทำอาชีพนี้กันเยอะ
อืม
พอไหมแค่นี้ สั้นเกินละ
อันนี้เปิดหูไปเลยใช่ไหม
เปิดเมื่อกี้ได้ยินบอกว่าเปิดหูใช่เหรอ
เออ เออเออเออ
เปิดแล้วข้างบนก็เอายาวหน่อยก็ได้
เอายกสูงหน่อยก็ได้เออ
เดี๋ยวก็จะไปแอบตัดเองอีก ตัดให้แล้วยังบอกสั้นไม่พอ มีการไปแอบตัดเองอีกโอ้
เออเล็มอีกมันพอดีมันมีกรรไกรอยู่ไง
อืม
เห็นแล้วรำคาญ เล็ม
แต่ผมแข็งมากเลยนะ
อืม
ทำไมผมแข็งอย่างเงี้ย
บอกว่ารำคาญเล็มเล็มอืม
แต่ว่าเส้นใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะทำไมผมแข็ง ปลูกเดือนละกี่ครั้ง
เดือนละกี่ครั้งหรออุ้ย
ลองคำว่าอุ้ยอะไร
ครั้งเดียวก็พอแล้วครั้งหนึ่งนี่ก็เยอะแล้ว แล้วเมื่อกี้มีใครมามาป่ะพี่ไรเขามาทำที่นี่ป่ะ
ทำอะไร
มาซอยผมที่นี่ป่ะ
มีใครมาซอยผม
เออเช้าเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ตอนบ่ายโมงอ่ะ
ไม่มีไม่มี กลับไปที่บ้านจะบ่น ตัดทรงอะไรไปเนี่ยไม่สั้นจัง
ไม่บ่นอ่ะเขาเป็นคนบอกเลยอ่ะ
บอกว่า
<laughs> บอกว่า
ไปตัดผมซะ
ใช้แบตเตอรี่ไปเลยเขาบอก
จะได้ไม่นั่งบ่นให้เขาฟังใช่ไหม
อืม
ใครมาส่ง
มาเอง
บินก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะ
อืมข้ามถนนก็ถึงวินแหละ
วิ่งหนีแผ่นดินไหวกับเขาไหม
นั่งอยู่ในบ้านทำดอกไม้
นั่งเฉย
เฉยอะไรว่าทำไมเอ้ยทำไมเวียนหัวจะหยิบยาหมองไอ้หาหยิบไม่ได้นาทียาหมองมันเป็นเหี้ยอะไรเพราะมันขวดมันกิ้งอยู่ได้โมโหก็โมโหพ่อเขาก็จะหยิบให้
ไอเราก็จะเวียนหัวก็เกลียด
เออเขาบอกเฮ้ยวันนี้เมื่อเช้านี้กินข้าวเช้าไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยแล้วทำไมมันหิวมันเวียนหัวอีกวะแฟนเขาก็นั่งทำอยู่เขาก็ร้องฮือบอกอะไรเขาบอกว่าจูงเขาไปนอนที่เตียงหน่อยเขาบอกเฮ้ยไม่นอนแล้วนี่มันแผ่นดินไหวแล้วโอ้โห
แค่นั้นแหละมีแรงทางลงมา
เสียเอ้ย เออ
บอกเธอแผ่นดินไหวเออแผ่นดินไหวไม่รู้อะไรมัน
เออ มันจะล่วงไม่ล่วงอืม
แข็งแรง มันแข็งแรง บอกลูกแม่ไปเอารองเท้าก่อนนะแม่ไม่ไหวละร้อนเท้า อย่างกับไฟ
ปีนี้มันจะเจออะไรอะไรที่ตื่นเต้นอีกนะเนี่ย ปีนี้
เขาบอกว่ามันจะมี
เจอเจออะไร
มีแผ่นดินไหวสึนามิ
น้ำจะท่วมเออปีนี้จะต้องเจอ
น้ำท่วม แต่ว่าจุดไหนแค่นั้นเองแต่เขาบอกว่าเหนือก็ให้ระวังน้ำท่วม ไม่สบายเหรอ หายใจได้ไหม ไปหาหมออะไรจะมาแน่นอะไร ไปกินอะไร หน่วยอะไร
ชมพู่ รู้ว่ามันจะเป็นหยัง ไม่กินให้มันเป็นหยัง นี่ดอกยากินหาย
ยังยังไม่ได้ตัดข้างบนเลย
ข้างอ่ะ เออนั่นน่ะ
รอลูกเรียนวันเสาร์ก่อน
อ๋อ
เรียนวันเสาร์วันก่อน ให้มาเรียนก่อน
แล้วลูกสาว ได้ที่ไหนอ่ะหรือว่ายังเรียนอยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมอยู่ เขาเพิ่งอยู่ปห้า
อ๋อปีนี้ดิ เดี๋ยวพอนั้นปีนี้แล้วก็ต้องศึกหนักนะ
อืมใช่ใช่ เขาอยากไปศึกษานารี
อืม
แต่หนูบอกไปสอบวัดสิงห์ด้วย
อืม
ได้วัดสิงห์ก็เอาวัดสิงห์ก็ได้เราอยู่
อืม อืม
แต่เขาบอกเขาไม่เอาไปศึกษา ถ้าไม่ได้ก็อยู่ที่เดิมอ่ะมันยัง
อืม อย่างว่านะสมัยนี้มันไม่มีอะไรคำว่าสบายหรอกสิใช่ปะ มันไม่ม
เพราะว่าเด็กมันเรียนีเยอะเกินไปแล้วหนูว่ามันน่าจะลดลงเอามหาลัยสักสามปีมัธยมสักอ่ามหนึ่งมสอง
ใช่ มัน มัน
สักสี่สี่ปีห้าสี่ปีก็พอ
มันไม่
สักอ่ะสิบแปดก็จบ ยี่สิบก็ทำงานสิบแปด
อืม
แปดก็จบแล้วก็ไปทำงานได้เลย
มันไม่มีนั่นแหละโห
เรียนจบปุ๊บก็แต่งงานปั๊บเลย
แล้วบางทีมันจบไปแล้วมันก็ไม่ได้ใช้อ่ะ ไม่มีงานรองรับใช่ไหม
งานน่ะมีรองรับแต่เด็กมันไม่ทำเอองานน่ะเยอะแยะไม่จำเป็นต้องเรียนไม่ต้องเรียนต้องทำงานตรงสายหรอก
มันเลือกอ่ะ มันเลือกอ่ะ อืม ต้องเลือกอ่ะ
ใช่ไหม มันไม่ใช่มันไม่มีงานนะงานเยอะแยะ
อืม
งานอะไรทำ สมัยก่อนเราก็ทำทุกอย่าง
อืม
จะเลือกอันโน้นอันนี้เพราะอะไรไม่อยากทำไม่ได้ดั่งใจก็ไม่ทำ
อืม มันไม่ตรงสายมัน
อยากไปว่าไม่มีงานเลยมีมันไม่ทำเยอะแยะ ทำไม่ได้ก็ออกสิออกก็ทำอย่างอื่นสิใช่ไหมถ้าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ต้องเจอสักอาชีพที่ตัวเองชอบ
อืม
ถามว่าหนูถามมาทุกวันนี้มีใครได้ทำอาชีพที่ตัวเองชอบไม่มีเราทำทุกวันนี้เราก็ไม่ได้ทำอาชีพที่ตัวเองชอบ
ตรงมากอ่า
ใช่ปะ เราทำอาชีพไหนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้ บางทีอาชีพที่เราชอบมันกินไม่ได้
มันไม่ตรงเลยนะ
มันไม่ได้เงิน
อืม
ไม่เชื่อว่าไม่มีงานถ้าเด็กบอกว่าไม่ไม่มีงานที่อยากทำมันขี้เกียจ
อืมเกลียด
หนูมีลูกค้าหนูคนนึงบอกลูกจบตั้งเกียรตินิยม
อืม
ขาดขาดความมั่นใจในตัวเอง
อืม
ใช่ไหม
อืม
เขายิ่งปล่อยให้เขาแบบจบออกมาเขาไม่ไปทำงานอ่ะเขายิ่งขาดความมั่นใจในตัวเองนะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนมีงานหมดแล้ว
ใช่ อืม
แต่ตัวเขายังไม่มีงาน สุดท้ายลูกทำอาชีพอะไร ขายกล้วยทอด
อืม
ถามว่ากล้วยทอดดีไหมมันก็ดีแต่ว่ามันก็เนาะแม่ค้าก็รู้อยู่
อืม ไว้ดูได้แล้วแล้วเรียนมาเนี่ยนะ เรียนมาเนี่ยนะ
เพราะอะไรนี่แหละเขาถึงบอกว่าลูกอย่าทำงานให้มันทำค้าไปเรื่อยๆเออสองสามเดือนออกไม่ใครว่าเราอะแล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็จะกลายเป็นผู้มีประสบการณ์
อืมประสบการณ์ อืม
เพราะอะไรทุกคนเอาแต่คนมีประสบการณ์
อืม
คนไม่มีประสบการณ์ไม่เอาสักคนใช่ไหม
อืม
ถามว่าประสบการณ์จากไหนก็จากทำงานนี่แหละ เดี๋ยวอยู่หน่อยเดียว แต่ว่าอย่าห้ามลูกเวลาลูกไปทำอะไรไปเถอะลูก
อืม
ไม่ดีเราค่อยออกถามว่าเราจะรู้ไหมว่าดีไม่ดี
อืม
เรายังไม่ได้ทำเราจะรู้ไหมว่ามันดีไม่ดีใช่ไหม
อืมอืม
เราไปทำเราถึงจะรู้ระบบงานเขาว่าเออ
ตรงกับเขาไหมรักไหมรักอืม
เออ มันเราพอจะเป็นเนื้อเดียวกันกับเขาได้ไหม
อืม
ถ้าเป็นไม่ได้เราก็ออกเราไม่มีความสุข ต้องมีอย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์มาต่อยอดอาชีพให้ตัวเอง แล้วถามว่าเด็ก เราแนะนำมันมันไปไหมมันก็ไม่ไปใช่ปะ
อืม
ให้มันเรียนรู้เองแต่ยังบอกเลยเออเสียใจมาก เสียใจตรงที่ไปห้ามมัน มันจะไปสมัครตรงนี้ก็ห้ามเหมือนเขาหนูว่าเขาขาดความมั่นใจอ่ะ
อืม
ใช่ปะ
อืม
ขาดความมั่นใจว่าเออจบมานานแล้วจะไปสมัครเขาก็จะต้องถามว่าจบมาตั้งนานทำไมเพิ่งเพิ่งทำงานใช่ปะ
อืม
ใช่ไหมที่
แค่เจอคำถามตรงนี้ก็ไปไม่ถูกแล้วอืม
เขาก็ไม่รู้จะตอบ นี่ต้องแสกอย่างนี้นะ
เงาอะ <laughs> เสยเสย
แสกยังไงปกติแสกยังไง เสยมาเลย
เออเสยเสยดีกว่า
เสยก็ได้ แต่มันสั้นไงมันจะมันจะเสย
เออ ก็นั่นแหละไม่เป็นไร
มันจะเสยมันจะเสยตรงๆไม่ไป
เออ
มันต้องมีแบบ
เออ
ยกหน้าหน่อย
เออ
มันจะเสยอย่างนี้มันร่วงเห็นไหมอ่า
นะไม่เป็นไร
ต้องเอียงนิดนึง
เออเออ
อ่ะใจ ไม่มีผมแล้วจ้าเป็นไงเป็นไงสั้นพอไหม
โอเคโอเค
รอบนี้จะแอบไปตัดอีกไหม
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไม่รู้บอกช่างตัดเมื่อก่อนบอกช่างว่าช่างตัดยังไงนะ
อืมยาว
บอกว่าช่างตัดยาวไปไปถึงบ้านไปทำยังไง
ก็เอากรรไกรเล็ม
กันเป็นไกลเรียมยังไม่พอนี่แทบไม่มีผมเหลือแล้วนะคะทุกคนจะไปแอบเล็มตรงไหน
อืม
อันอันนี้ก็แล้วแต่
เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแฟนเห็นนะเดี๋ยวก็จะต้องนี้เลยล่ะ
เขาต้องอะไร
เขาเห็นน่ะเขาเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะแล้วเออแล้วก็มีเฟซเฟซของพี่ตีอยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อมันจะเด้งไปหาเขา
เออ เออ
เราก็จะว่าอะไร
เออเขาบอกว่าแหมเดี๋ยวนี้เมียเมียฉันลงเฟซแล้วนะว่าอย่างเงี้ย
ลงเฟซเพื่อนเพื่อนว่าไง
เออ
บอกไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
เออ เขาบอกว่าเมียฉันเดี๋ยวนี้ลงลงลงเฟซแล้วนะอยู่ร้านทำผมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งไป เขาถามว่าเขาขออนุญาตไหมลง
อืมว่าอย่างเงี้ยบอกเขาเปิดเจอ
แซวกันแซวกัน
เออบอกว่าบอกเป็นไงล่ะสวยไหม
เออ
งามไส้ไหมล่ะ
งามใจ
บอกเออเออ
ชอบไม่ชอบไม่รู้ ชอบสั้นๆไม่มีผมให้ตัดเราเด้อ
อืม
ตัดไปตัดมาเหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่สามเส้น
เออเขาบอกว่าไปเนี่ยก็บอกให้เขาเอาแบตเตอรี่เลยนะ
เออมาตะเลียนไถเลยใช่ไหม
อืม
เอ้ย
นั่นแหละ
ไม่มีให้ตัดเองอันนี้ก็แล้วแต่
ว่า เนี่ยแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแฟนเห็นนะเดี๋ยวก็จะต้องนี้เลยล่ะ
เขาต้องอะไร
เขาเห็นน่ะเขาเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะแล้วเออแล้วก็มีเฟซเฟซของพี่ตีอยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ มันจะเด้งไปหาเขา
เออ เออ
เราก็จะว่าอะไร
เออเขาบอกว่าแหมเดี๋ยวนี้เมียเมียฉันลงเฟซแล้วนะว่าอย่างเงี้ย
ลงเฟซเพื่อนเพื่อนว่าไง
เออ
บอกไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้เขา
เออ เขาบอกว่าเมียฉันเดี๋ยวนี้ลงลงลงเฟซแล้วนะอยู่ร้านทำผมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งไป เขาถามว่าเขาขออนุญาตไหมลง
อืมว่าอย่างเงี้ยบอกเขาเปิดเจอ
แซวกันแซวกัน
เออบอกว่าบอกเป็นไงล่ะสวยไหม
เออ
งามไส้ไหมล่ะ
งามใจ
บอกเออเออ
ชอบไม่ชอบไม่รู้ ชอบสั้นๆไม่มีผมให้ตัดเราเด้อ
อืม
ตัดไปตัดมาเหลืออยู่แค่นี้เหลืออยู่สามเส้น
เออเขาบอกว่าไปเนี่ยก็บอกให้เขาเอาแบตเตอรี่เลยนะ
เออมาตะเลียนไถเลยใช่ไหม
อืม
เอ้ย
นั่นแหละ
ไม่มีให้ตัดเองละเสร็จแล้ว
ว่า บอกว่า